อันนี้ถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ว่าหนังสือนี้เกี่ยวข้องกับอะไรนะ ผมขออนุญาตคุณณัฐพงศ์ขออนุญาตคุณผู้ฟัง นะว่า <coughs> ขออ่าน อารัมภบทนิดนึงนะในหนังสือนะ อันนี้ผมก็เขียนเตรียมเอาไว้เพื่อจะทำเป็นหนังส่งหนังสือนะ ในอารัมภบทก็เขียนสั้นๆนะครับบอกว่า ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ เขียนอะไรในทำนองบทเกริ่นนำหรืออารัมภบทสั้นๆเล็กน้อย เพื่อให้ เรื่องเล่าจากอาสมสนธยาที่คุณจะอ่านกันต่อจากนี้ มีอรรถรสครบถ้วน เริ่มตั้งแต่มิติของเวลา อันเป็นที่มาของข้อเขียนมากกว่าหนึ่งร้อยตอนชุดนี้ว่า ผลิตขึ้น ท่ามกลางความเป็นไปของการปลูกสร้างอาสมสนธยา ด้วยเหตุนี้ ในแง่นี้ ข้อเขียนชุดนี้ จึงไม่ต่างจากบันทึกระหว่างรบของผมกับสิ่งรอบๆตัวซึ่งเป็นประสบการณ์จริงในตอนนั้น คงน่าเสียดายเป็นอันมากถ้าหากไม่เขียนอะไรเอาไว้ในช่วงนั้น ผมดีใจที่ได้ทำ ช่วงเวลาที่ว่าถ้านับจากตอนแรกที่เริ่มเขียน คือวันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงตอนสุดท้าย วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครอบคลุมระยะเวลาตลอดปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่วนบทส่งท้ายอันเป็นตอนสุดท้ายจริงๆนั้น เขียนขึ้น ในภายหลัง ประมาณช่วงช่วงต้นเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาอ่านต้องนึกย้อนเวลาไปในอดีตตอนที่เขียนด้วย ถึงจะเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าตกอยู่ภายใต้เงื่อนไขปัจจัยกาลเทศะอะไร คนเราถ้าหากอยู่ในปัจจุบันแล้วมองย้อนไปในอดีต ทุกคนล้วนแต่ฉลาดเป็นกรดด้วยกันทั้งนั้น ในเวลาเดียวกัน ถ้าหากลองนึกถึงตัวเองในอดีตแล้วครุ่นคิดถึงสิ่งแล้วครุ่นคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตซึ่งก็คือปัจจุบัน ทุกคนล้วนแต่โง่เขลาบอปัญญาไม่มากก็น้อยด้วยกันทั้งนั้นเช่นกัน ถ้างั้นรู้งี้ เยอะแยะไปหมด อันที่จริงจะว่าไปแล้วงานเขียนชุดนี้ต้องบอกเป็นความต่อเนื่องกับการเขียนชุดก่อนหน้านี้ ซึ่งก็นำมารวมพิมพ์เป็นเล่มไปเรียบร้อยแล้วในชื่ออาสมสนธยา จะเรียกว่าเป็นปฐมบทก็ได้ ส่วนเรื่องเล่าจากอาสมสนธยาเล่มนี้ อาจจะพอเรียกได้ว่าเป็นมัชฌิมบท นั่นหมายความว่าอาจจะมีอะไรเกี่ยวกับอาสมสนธยาในอนาคตเป็นปัจฉิมบทก็เป็นได้ ข้อเขียนชุดอาสมสนธยาซึ่งกลายเป็นหนังสือ ในหนังซึ่งกลายเป็นชื่อหนังสือด้วยนั้นไม่ยาวนัก มีเพียงแค่สามสิบเจ็ดตอนเท่านั้น เขียนในระหว่างช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในขณะที่ข้อเขียนชุดเรื่องเล่าจากอาสมสนธยาซึ่งเริ่มเขียนตอนแรกในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้น ยืดยาวกว่าเพราะนับแล้วมีถึงหนึ่งร้อยสามตอนด้วยกัน สิริรวมข้อเขียนในชุดที่เกี่ยวข้องกับอาสมสนธยามีถึงหนึ่งร้อยสี่สิบตอน ไม่มากไม่น้อยเกินกำลังสำหรับผู้อ่านและผู้เขียน คำถามมีต่อไปว่า แค่เรื่องการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยเอาไว้พำนักในยามสนธยาของชีวิตคนคนหนึ่ง ทำไมถึงมีอะไรให้เขียนได้มากมายขนาดนั้น ถ้าหากเข้าใจสิ่งที่ผมเขียนไว้ในตอนแรกของข้อของข้อเขียนชุดนี้ว่า อาสมก็คือผมผมก็คืออาสมแล้ว เรื่องที่เหลือก็ไม่ยากที่จะเข้าใจได้ ก่อนที่ผมจะมาเกริ่นนำด้วยอารัมภบทนี้ผมได้ย้อนกลับไปอ่านเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง <coughs> อันเป็นช่วงเวลาที่ผลิตข้อเขียนชุดนี้ ต้องบอกเลยว่าหลายเรื่องที่เกิดขึ้นคลี่คลายขยายตัวไปในแบบที่ผมไม่คาดคิดมาก่อน และในเวลาเดียวกันการรับมือจัดการกับหลายเรื่องที่เกิดขึ้น ก็เป็นเรื่องที่ผมไม่เคยคิดว่าผมจะตัดสินใจในแบบนั้นด้วยเช่นกัน ตรงนี้เราอาจจะเรียกว่าประสบการณ์จริงหรือประสบการณ์ตรงก็ได้ แต่ผมคิดว่าน่าจะมีอะไรมากกว่านั้น นั่นแหละครับเป็นที่มาของการเชิญชวนให้คุณคุณเข้าไปอ่านเรื่องราวทั้งหมดด้วยตัวเอง อันนี้เป็นอารัมภบท แต่ก็ยังไม่รู้จริงๆว่าหนังสือเรื่องเล่าจากอาสมสนธยานี่เป็นยังไง